มาต่อคลิปที่2นะคะ เปลี่ยนบ้างเอาน้องเป็ดไปพัก เมื่อกี้หยุ่มเยอะ <laughs> อันนี้เอาน้องคิตตี้มานะคะ คิตตี้ก็ได้มาจากน้อง ไม่แน่ใจเป็นหลานรหัสหรือน้องรหัสเนาะเขาซื้อให้นะคะ ตั้งแต่สมัย มหาลัยเนาะ ก็นานนะคะ นานก็ยังอยู่เนาะ เพราะว่าของที่คนอื่นให้น่ะจะอยู่นานนะ เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันเปิ้ลน่ะ ก็ของหลายๆชิ้นค่ะ น้องเป็ดอะไรเงี้ย ก็เป็นของที่มีคนให้มาทางนั้นนะคะ บางทีเสื้อผ้านะคะ เพื่อนๆให้มาอย่างเงี้ย บางทีใส่ต่อเขาด้วยนะ แต่รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราสัมผัสนะเนาะ เราจะรู้สึกถึงแบบ อ๋อ เออ คนนี้ให้มาอย่างเงี้ย มันรู้สึกดี เป็นอย่างนั้นนะ เปิ้ลไม่รู้เป็นยังไง บางคนเขาชอบของใหม่ใช่ไหม บางทีก็ แต่เปิ้ลจะใส่เสื้อเดิมๆซ้ำๆนะคะ ที่แบบว่า ยิ่งถ้าเป็นเสื้อที่คนให้มาอย่างเงี้ย แล้วเราชอบเงี้ย ใส่บ่อยมาก <laughs> ก็จะเห็นเนาะ เวลาทำคลิปเนาะ ก็จะมีเสื้อไม่กี่ตัวนะคะ ที่แบบจะใส่สบายๆอะเนาะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นใครซื้อให้นะคะ คนที่เลิกกันไปแล้ว คนที่ไม่ได้เจอกันแล้ว หรือว่าคนที่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่นะคะ ไม่ได้ทิ้งไม่ได้อะไรค่ะ เพราะคิดว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน ไม่รู้เหมือนกันนะ บางคนเขาอาจจะแบบโละของเลยใช่ไหม แต่ของเปิ้ลบางอย่าง อะไรที่คนให้มา ก็คือณจังหวะนั้นเขาอยากให้เราเนาะ ก็คือความหวังดีนะคะ เหมือนที่เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลก็จะคิดตลอดว่าทุกคนเปลี่ยนไปตลอดเนาะ คือถ้าเป็นพุทธศาสนาเขาบอกดวงจิตของเรามันเกิดดับเกิดดับตลอดเนาะ มันก็จะแบบเหมือนเราเป็นคนใหม่ในเวอร์ชันที่ดีขึ้นตลอดเวลานะคะ จริงไหมเนาะ เราต้องคิดอย่างนี้นะคะ เราเป็นคนใหม่ในเวอร์ เอ้ย คนเก่าในเวอร์ชันเดิม <laughs> หมายถึงว่ารูปลักษณ์เดิมอะนะ แต่ว่าความคิดความอ่านนี่พัฒนาตลอดใช่ไหม ทุกๆครั้งที่เราฟังคลิปนะคะ ทุกๆครั้งที่เราเจอปัญหาอุปสรรค หรือแม้กระทั่ง มดเดินเงี้ย เรายังบอก เอ๊ะ มดมันไปไหนวะ ถูกไหม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะคะ เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้จริงๆ เราให้ตามหาว่ามันไปไหน <laughs> มันตอมอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เนี่ยแหละค่ะ ก็มันก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของเราตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อ1นาทีที่แล้ว หรือว่าคลิปแรกที่เปิ้ลอัดไปใช่ไหม ก็ถือว่ามันจบไปแล้ว ตอนนี้ก็คือเริ่มต้นใหม่เนาะ ทีนี้ก็ที่อย่างที่บอกเนาะ ก็มาเล่าต่อเล่าต่อเนาะ เท้าความนิดนึงนะคะ เผื่อใครมาเจอคลิปที่2เนาะ พอดีว่า เปิ้ลเล่าเรื่องเปิ้ลฝันร้ายนะคะ ฝันว่าแม่เสีย แล้วก็ร้องไห้นะคะ แล้วก็ตื่นมาก็ปลอบใจตัวเองเนาะ <coughs> มันเป็นความรู้สึกเดียวกับ การที่เราสูญเสียความรักนะคะ จริงๆไม่ใช่แค่แฟนคนล่าสุดหรอกค่ะ กับแฟนทุกคนน่ะเราก็มีความรู้สึกที่มันพีคเนาะที่เสียใจนะคะ แล้วก็ เล่าให้ใครฟังไม่ได้เนาะ เพราะว่าอะไร บางทีก็ ไม่อยากให้คนอื่นมอง แฟนเก่าเราไม่ดีหมายถึงอะไรประมาณนี้เนาะไม่อยากจะมีกรรมต่อกัน ไม่อยากจะแบบ ไปหาใครผิดใครถูกอะไรอย่างเงี้ย เพราะจริงๆเราก็ อย่างน้อยเราคิดว่าเราทำดีที่สุดนะคะ เราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นนะณตอนนั้น ถ้าตอนใหม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะณตอนนั้นนะคะ แต่ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะมองว่า เธอทำได้ดีกว่านี้อีกถูกไหม ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า เราคิดว่าตอนนั้นเราทำดีที่สุดแล้วถูกไหมเหมือนเราอยู่ในห้องสอบอะ แล้วเราทำข้อสอบ100ข้อเงี้ย เราก็ทำดีที่สุดถูกไหม <laughs> ใช่ไหมไม่ว่าจะจำได้จำไม่ได้ทำถูกทำผิดนั่นคือเราทำดีที่สุดแล้วมันเป็นแบบนั้นนะคะณสถานการณ์นั้นๆเนาะ เหมือนกันค่ะ ในช่วงชีวิตของคนนะ เป้ยคิดว่าเราถูกทดสอบอยู่ ทดสอบหมายความว่าอะไร บางทีเราก็มองว่าเป็นบทเรียนถูกไหมบทเรียนในชีวิตที่เราจะไม่เกิดขึ้นอีกไม่ทำให้เราเสียใจอีกนะคะ แต่ถามว่ามัน ไม่เหมือนกันหรอกค่ะทุกสถานการณ์ถูกไหมสมมุติมีแฟน5คนเงี้ย เหตุผลของการเลิกกันก็ไม่เหมือนกันแหละถูกไหมนิสัยของแฟนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนี่ย วิธีการปฏิบัติต่อแฟนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกถูกไหม นั่นแหละค่ะคือมันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะดังนั้นเราจะเปรียบเทียบไม่ได้หรอกค่ะ แต่เราแค่เรียนรู้ของแต่ละคนมาเนาะแล้วเราก็มาพัฒนาตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเนาะที่เราคิดว่าดีขึ้น แต่อาจจะไม่ดีสำหรับเขาก็ได้ถูกไหม คือคนเรามันพัฒนาตลอดเนาะมันไม่รู้หรอกค่ะว่า เราจะไปเจอจิ๊กซอว์ที่มันต่อพอดีกันหรือเปล่า เราคิดว่ามันต่อพอดีกันละแต่พอมันต่อเขาจริงๆอ้าวแหว่งไปนิดนึงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะ พูดไปยาวอีกแล้วเนาะ สรุปก็คือว่าอย่างวันนี้ ก็เปิ้ลก็ได้เรียนรู้การสูญเสียความสัมพันธ์เนาะ มาหลายครั้งมากนะคะมากๆในชีวิตนี้คือแบบ เยอะมาก แต่ไม่เคยจะตกตะกอนได้เลยว่า มันคืออะไร ผลลัพธ์มันก็จะออกมาเหมือนเดิม เหมือนเดิมตลอดนะคะ ทุกๆครั้งที่เป็นก็จะ ปลอบใจตัวเองเนาะเพื่อนปลอบใจ ก้าวผ่านไปให้ได้ move on ไปให้ได้ถูกไหม แล้วก็หาคนใหม่ กับเรื่องความฝันที่แม่เสียก็เหมือนกัน ตื่นมาก็ปลอบใจตัวเอง แล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่ความจริง มันเป็นความฝัน อะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ก็เจออีก เจอเรื่องเพื่อนค่ะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนสนิทเนาะ คนหนึ่งที่แบบว่า เขาช่วยเราดึงเราออกมาจากหลุมดำตอนที่เราเลิกกับแฟนคนล่าสุดเนาะ ซึ่งเราก็รักเขามากนะคะ แล้วก็ <coughs> มีปัญหากันค่ะ เราอะพยายามเข้าไปคุยกับเขาเนาะ แต่ว่า เขา เอาพูดง่ายๆ ไม่อยากเจอหน้า <laughs> ไม่รู้เกลียดขี้หน้าหรือเปล่า คือก็ไม่อยากเจอหน้าแล้วอย่างเงี้ย เราก็เฮิร์ตนะคะ เฮิร์ต มันก็เป็นการสูญเสีย เพื่อน ที่ ไม่คิดว่าควรจะสูญเสียเนาะ ในสถานการณ์นั้นๆ เพราะเราก็ทำดีที่สุดแล้ว แต่มันก็ดันเกิดขึ้นอีก ทีเนี้ยพอเจอตรงนี้ปุ๊บอ่ะ เปิ้ลก็ย้อนกลับไปเนาะ เหมือนที่บอกเนาะ เรื่องแม่ก็ตาม เรื่องแฟนก็ตาม เรื่องเพื่อนคนอื่นๆก็ตามเนาะ ผลลัพธ์มันไม่ต่างกัน เพราะว่า เรา เขาเรียก เราทีตตัวเองแบบเดิมๆ ซ้ำๆเนาะ ครั้งนี้เปิ้ลก็เลย เปลี่ยนใหม่ค่ะ เปิ้ลไม่ปลอบใจตัวเอง ไม่เข้าข้างตัวเองด้วย รับในสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับในผลที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำความเข้าใจกับมันค่ะ ซึ่งมันเจ็บปวดมากเลยนะ มันต้องย้อนเหตุการณ์ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันใช่ไหม ความเจ็บปวดนั้นมันฝังอยู่ในทุกอนูอะ ทุกวินาทีที่เรานึกถึงแบบ โอ้โห มันเจ็บเนาะ แต่เราต้องเข้าใจนะคะ เราต้อง คือมันต้อง กล้าหาญอะนะ มีความกล้าหาญที่จะไปสู้ความจริงที่บางทีเราก็ต้องมองว่าตัวเอง ผิด หรือเพื่อนผิด หรือเขาถูก อะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบ แต่จริงๆไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ในสถานการณ์หนึ่งๆเนี่ย แต่เรามุมมองของเราไง เราต้องไปเข้าใจมันว่า อ๋อ มันอาจจะเป็นแบบนี้เนาะ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วมันก็เลยออกมาผลลัพธ์แบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ กลับไปทำความเข้าใจมันนะคะ แล้วก็ได้ข้อสรุป ทุกคนเกิดมาคนเดียวตายคนเดียวค่ะ ความสัมพันธ์ไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่ยั่งยืนยาวนานและถาวร ดังนั้นเราจะไม่ยึด แล้วเราจะปล่อยมันไป เราจะทำความเข้าใจกับมันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็ให้อภัยตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ให้อภัยเพื่อน ในบางสถานการณ์เนาะ ก็ตัดกรรมกัน อโหสิกรรมกันเนาะ ถ้าจะเป็นเพื่อนกันต่อก็เป็นเพื่อนกันต่อไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังรักเขาอยู่นะคะ รักเพื่อนคนนี้อยู่นะคะ วันนี้ก็